พระสรรชัย ธมฺมวุฑโฒ ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนผึ้ง พร้อมด้วยคณะสงฆ์สามเณร เจ้าหน้าที่และกัลยาณมิตร ได้ลงพื้นที่ทำหน้าที่กัลยาณมิตร ประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวบุญข่าวสว่าง ให้กับท่านชายแมนๆ ในอำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี เข้าร่วมในโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2564 โดยทุกย่างก้าวของทุกท่านที่ได้เดินไปทำหน้าที่เพื่อเชิญชวนชายมาบวชพระนั้น หมายถึงทุกท่านได้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาที่สำคัญยิ่ง ลุยทำหน้าที่ทุกเส้นทาง แม้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะมีความขรุขระบ้าง นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคแต่อย่างใดค่ะ ในการทำหน้าที่กัลยาณมิตร ทุกท่านได้เชิญชวนผู้มีบุญถึงบ้านถึงตัวถึงใจ เพื่อนำข่าวนี้ไปแจ้งและประชาสัมพันธ์ให้ท่านชายได้รับทราบ และไม่ตกบุญใหญ่จากการได้บวชค่ะ รวมทั้งได้รับทราบถึงกำหนดการของโครงการ ความสำคัญและวัตถุประสงค์ของการจัดบวชในครั้งนี้ ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากท่านชายแมนๆเข้าร่วมโครงการหลายท่านค่ะ ของศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนผึ้ง ทุกท่านยังเดินหน้า ลุยเชิญชวนท่านชายตามบ้านอย่างต่อเนื่อง หรือแม้แต่เจอท่านชายระหว่างทาง ก็ทำหน้าที่แจ้งข่าวบุญได้ทันทีเลยค่ะ เป็นการทำหน้าที่กันอย่างทุ่มเทชีวิตจิตใจ อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แม้ในบางพื้นที่ในช่วงที่ทำหน้าที่นั้นฝนได้ตกลงมาทำให้เส้นทางในการลงพื้นที่ก็ค่อนข้างยากลำบาก แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาอุปสรรคในการสร้างบารมีแต่อย่างใด เพราะจากการทำหน้าที่ชวนบวชของทีมงานทุกท่านในครั้งนี้ ต่างก็เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการทำหน้าที่กัลยาณมิตร จึงได้รวมใจกันเพื่อเชิญชวนชายแมนๆมาบวช และในช่วงนี้ทีมงานที่ได้ลงพื้นที่บ้านห้วยกระวาน บ้านห้วยน้ำใส และบ้านตะโกล้าง ซึ่งอยู่ในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ซึ่งบางพื้นที่ก็มีชาวมอญที่อาศัยอยู่สนใจสมัครบวชหลายท่านเช่นกันค่ะ และในวันนี้บุญ News ก็ได้มีบทสัมภาษณ์ของพระสรรชัย ธมฺมวุฑโฒ ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนผึ้ง ถึงบรรยากาศของการลงพื้นที่ชวนบวชของทีมงาน พร้อมทั้งบทสัมภาษณ์ของผู้สมัครบวชเข้าร่วมโครงการ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันค่ะ
ที่มาชวนบวชนะครับรู้สึกปลื้มอย่างไรบ้างนะครับนะก็ปลื้มใจหลายอย่างนะครับนะโดยเฉพาะที่นะมีผู้มีบุญนะครับชายแมนๆนะครับที่รู้สึกว่ามีนะพระมาโปรดนะครับแล้วก็รู้สึกว่านะทั้งชีวิตเลยเนี่ยยังไม่เคยบวชแล้วก็รู้สึกปลื้มใจมากที่พระอาจารย์เนี่ยมาชวนบวชทำให้มีโอกาสบวชในครั้งนี้เพราะว่าบางท่านนะครับฐานะยากจนนะครับนะไม่มีปัจจัยในการบวชก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับที่มีโครงการแบบนี้ นะแล้วก็สนใจแล้วก็สมัครบวชนะแล้วก็หลายๆท่านเองนะครับ รู้สึกว่ารอพระอยู่แล้วก็รอผู้มีบุญอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านนะได้บอกกับเราว่าผู้มีบุญยังรอเราอีกมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปชวนนะบุคคลเหล่านั้นนะครับ มาบวชบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์กันนะครับ
ครับดีใจมากครับ
ดีใจมากเนาะ
ครับผม
ที่มีพระมาชวนบวช
ครับ เหมือนกระบุญมาถึงเต็มบ้านน่ะ
ครับ
แล้วผมก็มีจิตศรัทธาอยากจะบวชให้พ่อแม่
โอ้สาธุ
อยากจะใช้หนี้พ่อแม่ถึงพ่อแม่ตกค้างอยู่ที่ไหนก็จะได้หลุดไปส่งบุญให้
ครับผม สาธุ
บวชเป็นพระแล้วก็นั่งสมาธิให้ดีให้เต็มปลื้มครับบวชแน่ๆเลย ต้องไปให้ถึง ธันวา
ครับ
มกรา เดือนมกรา
ธันวามกราใช่ธันวามกราแล้วก็ต้นเดือนกุมภาเนาะ
ตอนเดือนกุมภา
ครับผม
ครับ